สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็เป็น อี พี พิเศษครับผมอ่าสามองค์สองร้อยบาทโปรโมชั่นหลังวันหวยออกครับผมสำหรับเย็นวันอาทิตย์นะพี่นะอ่าโปรโมชั่นสามองค์สองร้อยบาทครับผมหลังวันหวยออกนะพี่นะลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนครับผมเผื่อจะถูกใจองค์ไหนครับผมอ่าจับคู่กันมาได้เลยนะพี่นะสามองค์สองร้อยบาทพร้อมส่งนะพี่นะอ่าช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าแจ้งเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยครับผม แล้วก็ช่วงท้ายคลิปเป็นรายการพิเศษนะเป็นช่วงเป็นเป็นของหลุดจอง นะเป็นของหลุดจองอ่าเป็น เมื่อเช้าเขามาขอเหมาไปนะพี่นะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าอ่าองค์ไหนมั่งอันนี้ผมเอามาแบ่งปันเลยนะผมมาแบ่งปันเลยนะครับราคาถูกๆเลยนะอ่าเป็นของหลุดจองนะผมจะได้เคลียร์ไปก่อนเลยอันนี้พอดีหลุดจองเขาอ่าขอปิดเมื่อเช้าแล้วก็ <laughs> ช่วงบ่ายๆมาขอยกเลิกนะก็เลยอ่าพอดีเลยอ่าเดี๋ยวเอามาแบ่งปันให้พี่ๆสำหรับช่วงเย็นนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะเป็นเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งกันก่อนเลยก็จะเป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอครับผมชุดนี้ก็จะเป็นสามองค์สองร้อยบาทนะพี่นะสามองค์สองร้อยบาทอ่าเป็นเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอรายการที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่นะ นี่ครับเหรียญหันข้างเจ้าคุณนอนะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมสามองค์สองร้อยนะต่อไปเป็นรายการที่สองเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดอ่าวัดพระโคะครับผมนี่ องค์นี้รายการที่สองนะครับ นี่ครับ นี่ นะครับรายการที่สองนะครับ นี่ นี่นะครับองค์นี้รายการที่สองครับผมนี่ นี่ครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมรายการที่สาม นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผม นี่ รายการที่สามครับผมองค์นี้ นี่ครับองค์นี้รายการที่สาม ต่อไปเป็นพระผง อ่าหลวงพ่อเกษมครับผมรายการที่สี่นะครับ เป็นพระผงพิมพ์จันลอยหลวงพ่อเกษม นี่นะครับ นี่ นะครับองค์นี้รายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางรายการที่ห้าครับผม นี่ครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญพ่อผางนะครับองค์นี้รายการที่ห้า ต่อไปเป็นรูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อทวดรายการที่หกครับผม นี่ครับรูปหล่อร้อยองค์หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการที่หกนะครับ นี่ องค์นี้รายการที่หก ต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินรายการที่เจ็ด นี่ครับ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐิน นะครับ นี่ปีห้าแปดนะครับ นี่เหรียญนี้รายการที่เจ็ดครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จแหวกม่านรายการที่แปดครับผม นะครับ สมเด็จแหวกม่าน นี่ครับนี่รายการที่แปด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อหวันวัดกองคูณรายการที่เก้า นี่ครับองค์นี้รายการที่ เก้านะครับผมนี่รายการที่เก้า ต่อไปเป็น อ่ารูปหล่อหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อเขียนรายการที่สิบ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบกับหลวงพ่อเขียน ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเฮงอ่าวัดเขาดินนะครับผม นี่ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญพ่อเฮงวัดเขาดินครับผม นี่รายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง สิบสองเป็นเหรียญหลวง พ่อทาบนะวัดกระบอกขึ้นพึ่ง นะครับรายการที่ สิบสอง นะครับองค์นี้รายการที่ สิบสองครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามเป็นสมเด็จปกโพพิมพ์คะแนนหลวงพ่อบุญมีครับผมนี่รายการที่สิบสาม สมเด็จปกโพพิมพ์คะแนนหลวงพ่อบุญมีครับผม นี่นะครับองค์นี้รายการที่สิบสาม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศุข ยืนถือไม้เท้านะครับหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้ หมายเลขสิบสี่นะครับ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบสี่ ต่อไปเป็นพระปิดตาแบบนี้นะพี่นะเนี่ย เนี่ย หมายเลขสิบห้าไม่รู้เป็นเนื้ออะไรนะพี่นะมันจะเบาๆนะพี่นะเนี่ย เบามากเลยเนี่ยเนี่ย นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขสิบห้านะครับผม นี่ครับ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนวัด อ่าไม่ใช่เป็นหลวงเพี้ยนหลวงพ่อเปิ้ลวัดบางพระหมายเลขสิบหกนะครับ นะครับพ่อเปิ้ลวัดบางพระหมายเลขสิบหก นะครับองค์นี้หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นพ่อทวดอ่าแร่เหล็กน้ำพีหมายเลขสิบเจ็ดครับผมนี่พ่อทวดแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นะครับ หมายเลขสิบเจ็ดครับผมองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปดเป็นสมเด็จแบกม่านครับผม นี่ นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบแปดนะครับ นี่เป็นสมเด็จแบกม่านหมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นสมเด็จหมายเลขสิบเก้า นี่นะครับองค์นี้หมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับนี่หมายเลขสิบเก้านะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเป็นสมเด็จหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับผมองค์นี้ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ นี่จะมีต่อโค้ดคำว่าวันอยู่นะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อวัน นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบนะครับผม นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบ นี่ครับ ต่อไปเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อทองนะพี่นะ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่ นะครับเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ ปีหกสี่นะครับผมเลขโค้ดหกศูนย์สองนะครับนี่ นะครับองค์นี้หมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะอันนี้กรอบเขาเลี่ยมมาไม่ดีนะเนี่ย เนี่ย นี่ไปแกะเลี่ยมมาใหม่นะนี่ผมบอกไว้เลยนะนี่ อันนี้ก็เป็นของที่ว่า <laughs> พี่ๆรับไปแล้วก็ไม่ถูกใจก็ส่งมาคืนนะพี่นะนี่ บอกกรอบไม่สวยแต่นี้ผมก็แจ้งไว้แล้วนะพี่นะว่ากรอบมันไม่สวยนะแบบนี้ต้องไปแกะแล้วเลี่ยมใหม่นะเนี่ยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด แต่เหรียญด้านในสวยนะนี่ผมผมแจ้งไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยนะ เหรียญด้านในสวยนะแต่แค่กรอบเขาเลี่ยมมาไม่สวยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม กรอบไปแกะแล้วเลี่ยมใหม่นะพี่นะเนี่ย องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นสามปื้มหมายเลขที่ยี่สิบสอง นะครับ สามปื้มหมายเลขที่ ยี่สิบสอง นะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นปิดตามหาลาภหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญสมุทรสงครามองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมนี่ ปิดตามหาลาภหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับนี่ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จ อ่าไม่รู้ของที่ไหนนะเนี่ย วัดเกศชโยมั้งพี่นะ เนี่ย นี่ครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่เนี่ย มาวัดเกศชโยนะข้างในเนี่ยน่าจะใช่นะ เนี่ยครับแต่ตาปั๊มผมไม่แน่ใจว่าวัดอะไรอ่ะ เนี่ย นั่นนะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นพระประธานพรนะพี่นะหลวงพ่อทองวัดสามพอเชยสร้างถวายวัดตุยงนะปัตตานีปีสี่สี่นะครับผมนี่เป็นพระพิมพ์ประธานพรออกเป็นเนื้อว่านนะ เนี่ย นะครับเป็นเนื้อว่านนะเนี่ยพี่นะ เนี่ย องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับ เนี่ยเป็นเนื้อว่านนะครับ เนี่ยเนื้อว่านเนื้อผงผมว่าเนื้อว่านนะเพราะว่ามันเบามากเลย เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่ ยี่สิบห้านะครับผมนี่ ต่อไปเป็นพระพิมพ์จันลอยหมายเลขที่ยี่สิบหกเป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินหมายเลขที่ยี่สิบหกเนี่ยด้านหลังจะมียันแบบนี้นะครับ อันนี้ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงปู่ไปวัด อะไร วัดบ้านพร้าวนอกนะพี่นะนครไอ้ไม่ใช่ปทุมธานี เนี่ยหลวงปู่ไป หลวงปู่ไปวัด บ้านพร้าวนอกปทุมธานีนะครับ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะ ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นสมเด็จอา ใบสมอหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่ สมเด็จใบสมอหลวงพ่อกวยแต่จะออกวัดอะไรนะวัดหนองตาแก้ว นี่วัดหนองตาแก้วนะครับนี่ปีห้าเจ็ดนะ นี่นะครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัดนี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับผมเลขโค้ดหกแปดนะนี่นี่ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ นี่นะ นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขที่สามสิบก็จะเป็นสมเด็จแบบนี้นะผมได้มาแบบนี้เลย เนี่ย นั่นนะครับ เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่สามสิบนะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้หมายเลขที่สามสิบ แล้วก็ต่อไปเป็นชุดพิเศษชุดที่สามสิบเอ็ดนะ อันนี้เป็นชุดหลุดจองเดี๋ยว ผมจะหาอะไรใส่ดีอะ เนี่ยผมแบ่งเขาไป ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณหนึ่งพันนะ แล้วเขามาขอยกเลิกช่วงบ่าย ได้ไปสิบกว่าองค์นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกัน เผื่อพี่ท่านใดสนใจนะ ผมให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวผมแจ้งราคา แบ่งปันแบบเบาๆเลย เนี่ยก็จะมี เดี๋ยวนับไปด้วยกันนะ นี่นะครับ นี่ อันนี้นะ อันนี้สามแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวผมเลื่อนออกก็ได้ อ่ะ นี่ เห็นนะ นี่ นี่กี่องค์อ่ะ เดี๋ยวลองนับไปด้วยกันเลย นี่พอดีเขามาขอเหมาไป เมื่อเช้านะ ขอเหมา ขอเหมาลดราคาพิเศษอ่ะ ผมก็แบ่งให้ไป แล้วช่วงบ่ายมาขอยกเลิก ดีนะยังไม่ทันได้ส่งไปนะพี่นะ นี่ อ่า นี่ อันนี้หกองค์แล้วนะครับ นี่ ชุดแรกนี่หกองค์แล้วนะ นี่ ลองดูกันก่อนนะ ชุดแรกนี่หกองค์แล้วนะ หกแล้วนะครับ เดี๋ยว ผมไม่มีถาดใส่ อ่า นี่ ชุดต่อไปก็จะ อันนี้เจ็ด นับไปพร้อมกันเลย เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมีสิบห้าองค์ นี่ นี่อีกองค์นึง อ่ะ นี่ ทั้งหมดสิบห้าองค์นะ ทั้งหมดสิบห้าองค์ ผมขอแบ่งปัน สี่ร้อยบาท ผมขอสี่ร้อยบาทนะ รู้สึกว่าผมจะแบ่งปันไปเขาไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมก็ใบที่เขียนอันนี้ทิ้งไปแล้วแหละ ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันอ่ะ ผมแบ่งไปเมื่อเช้า เพราะว่าผมแบ่งไปคู่ละสองร้อยนะ แล้วเขาต่อ อ่า ขอหนึ่งพัน นี่ อันนี้ผมขอ สี่ร้อยบาท ขอสี่ร้อยบาทแล้วกัน ถือว่าแบ่งปันไปเลยนะพี่นะ อ่า เผื่อพี่ท่านใดมีมุมนะครับ นี่ สิบห้าองค์นะ นี่นะครับ ขอสี่ร้อยบาทนะ นี่นะครับ ก็ลองลองคำนวณดูนะพี่นะ อ่า นี่ครับ นี่รายการที่สามสิบเอ็ดเป็นชุดพิเศษนะ นี่ ผมจะได้ไม่ต้องมาวนใหม่ละกัน คือเขาเหมาไปแล้ว แบ่งปันให้เลย สี่ร้อยบาท แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันของก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ